สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ EP ที่ 195 นะคะ กับช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีพระมาให้พี่ได้ชมได้สะสมกันอีกแล้วเช่นเดิมนะคะ พี่ราคาหลักร้อยนะคะ ราคาหลักร้อยนะคะ พี่สนใจองค์ไหนนะคะ พี่โทรมาได้เลยนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อของเรานะคะ BBIW 999 นะคะ LINE ID นะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0629367821 นะคะ พี่ส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ ส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ พี่องค์แรกนะคะ วันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกบนะคะ พี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกบเป็นเหรียญเก่านะคะ เป็นเหรียญเก่าหลวงพ่อกบนะคะ พี่ด้านหลังจะเขียนว่าทองหนึ่งนะคะ ด้านหลังจะเขียนว่าทองหนึ่งนะคะ พี่องค์นี้เปิดราคาไว้600 บาทนะคะ พี่องค์นี้เปิดราคาไว้600 บาท เป็นเหรียญเก่าของหลวงพ่อกบนะคะ ต่อไปจะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ พี่อันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่ เป็นเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่สภาพเนื้อว่านเก่าๆแห้งๆแบบนี้นะคะพี่ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะคะ องค์นี้เปิดราคาไว้700 บาทนะคะ พี่ องค์นี้เปิดราคาไว้700 บาทนะคะ ต่อไปจะเป็นอันนี้จะเป็นพระชัยวัดสุทัศน์นะคะ พี่ เป็นพระชัยวัดสุทัศน์นะคะ องค์นี้นะคะ พี่นี่องค์เล็กๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระชัยวัดสุทัศน์นะคะ พี่ องค์นี้เปิดราคาไว้700 บาทนะคะ องค์นี้เปิดราคาไว้700 บาทนะคะ พี่เป็นพระชัยวัดสุทัศน์นะคะ องค์เล็กๆแบบนี้นะคะ พี่เปิดราคาไว้700 บาทนะคะ พี่ต่อไปนะคะจะเป็นนางพญานะคะ พี่องค์นี้จะเป็นพระนางพญา เป็นพระนางพญาพิมพ์ใหญ่นะคะ พี่สภาพเนื้อดินมันๆแตกๆแบบนี้นะคะ สภาพเนื้อดินมันๆแตกๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ เป็นพระนางพญาพิมพ์ใหญ่นะคะ องค์นี้เปิดราคาไว้800บาทนะคะ พี่องค์นี้เปิดราคาไว้800บาทนะคะ นางพญาพิมพ์ใหญ่ สนใจองค์ไหนนะพี่นะโทรมาหรือทักไลน์มาได้เลยนะคะ ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะ พี่ตอนนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายนะคะ พี่อันนี้จะแปะทองเก่ามานะคะ พี่องค์นี้สภาพสวยๆสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ พี่ สภาพสวยๆสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ พี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายนะคะนี่ ใบหน้าใบตานะคะ คมชัดแบบนี้นะพี่นะ ลงทองเก่าๆมานะคะ พี่องค์นี้นะคะ นี่ลงทองเก่าๆสวยๆมาแบบนี้เลย เป็นรูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายนะคะ พี่สภาพสวยเลยนะคะ องค์นี้นะคะ พี่นี่ใต้ก้นนะคะ องค์นี้เปิดราคาไว้ 1,200 บาทนะคะ พี่เปิดราคาไว้ 1,200 บาท เป็นรูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายนะคะ พี่เปิดราคาไว้ 1,200 บาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเหรียญพรหมสี่หน้านะคะ พี่ เป็นพรหมสี่หน้าหลวงพ่ออีนะคะ อันนี้จะมีรอยจานใต้ก้นจะมีรอยจานนะคะ พี่นี่ชัดเจนนะคะ เป็นพรหมสี่หน้าหลวงพ่ออีนะคะ พี่องค์นี้เปิดราคาไว้500บาท องค์นี้เปิดราคาไว้500บาทนะคะ พี่ เปิดราคาไว้500บาทนะคะ ต่อไปจะเป็นจันลอยนะคะ พี่องค์นี้จะเป็นจันลอยหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ พี่ เป็นจันลอยหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ องค์นี้นี่เนื้อเนียนๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพเนื้อเนียนๆแบบนี้เลยนะพี่นี่จันลอยหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นจันลอยหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ องค์นี้เปิดราคาไว้700บาท องค์นี้เปิดราคาไว้700บาทนะคะ สนใจองค์ไหนนะพี่โทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะคะ พี่ ต่อไปจะเป็นสมเด็จเก่านะคะ พี่องค์นี้สภาพเนื้อหาสาระชัดเจนนะคะ เก่ามากนะคะ พี่สมเด็จนะคะ สมเด็จองค์นี้นะคะ พี่เปิดราคาไว้800บาทนะคะ พี่องค์นี้เปิดราคาไว้800บาทนะคะ สมเด็จเก่านะคะ ต่อไปจะเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะ พี่สภาพเก่าๆแบบนี้นะคะ พี่เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะ พี่สภาพเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ตามรูปเลยนะคะ พี่พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ เหรียญนี้เปิดราคาไว้500บาทนะพี่เป็นเหรียญเก่าโบราณนะคะ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะ พี่เปิดราคาไว้500บาท ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญ อันนี้จะเป็นเหรียญเก่าหลวงพ่อเที่ยงนะคะ พี่เป็นเหรียญเก่าหลวงพ่อเที่ยง วัดบางหัวเสือนะคะ ปี 2470 นะคะ พี่เป็นเหรียญสภาพใช้นะคะ เป็นเหรียญสภาพใช้ เป็นเหรียญสภาพใช้งานนะคะ เหรียญหลวงพ่อเที่ยงนะคะ พี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเที่ยงนะคะ เหรียญนี้เปิดราคาไว้700บาทนะพี่นะ เหรียญเก่าหลวงพ่อเที่ยงวัดบางหัวเสือนะคะ เปิดราคาไว้700บาทนะคะ สนใจองค์ไหนนะพี่ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ โทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะคะ พี่ต่อไปจะเป็นรูปหล่อ อันนี้จะเป็นรูปหล่อของหลวงปู่เขียวนะคะ พี่เป็นรูปหล่อหลวงปู่เขียว เป็นรูปหล่อของหลวงปู่เขียวนะคะ องค์นี้เปิดราคาไว้700บาทนะพี่ องค์นี้เปิดราคาไว้700บาทนะคะ รูปหล่อหลวงปู่เขียวนะคะ เปิดราคาไว้700บาทนะคะ พี่สนใจนะคะ โทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะพี่นะขอชมรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ กันได้ทางไลน์นะพี่ ส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ ต่อไปนะคะนี่จะเป็นสมเด็จลงรักลงทองเก่านะพี่นี่ จะมีคราบรักคราบทองติดอยู่นะคะ พี่องค์นี้นะคะนี่ รอยคราบรักคราบทองนะคะ นี่ติดอยู่แบบนี้เลยนะพี่นะชัดเจนนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ที่ลงรักลงทองเก่ามานะพี่นะองค์นี้นะคะ เนื้อหาสาระนะคะ ชัดเจนนะคะพี่ องค์นี้เปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่สมเด็จ เป็นพระสมเด็จลงรักลงทองเก่าเปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่สมเด็จ เปิดราคาไว้800บาทนะคะต่อไปจะเป็นพระเนื้อดินเก่า จะเป็นพระเนื้อดินเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่สภาพเนื้อดิน ติดแบบนี้เลยนะพี่นะนี่คราบกุคราบเก่านะคะ เป็นพระเนื้อดินเก่านะคะพี่เนื้อเนียนๆแห้งๆแบบนี้นะคะนี่ เนื้อเนียนๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะองค์นี้เปิดราคาไว้600บาทนะคะพี่เป็นพระเนื้อดินเก่าไม่ทราบที่นะคะเปิดราคาไว้600บาทนะคะต่อไปจะเป็นรูปหล่อโบราณ อันนี้จะเป็นรูปหล่อโบราณของหลวงพ่อเงินนะคะพี่จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะ จะเป็นรูปหล่อโบราณของหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะพี่นะองค์นี้นะคะ จะเป็นรูปหล่อโบราณของหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะพี่องค์นี้เปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่องค์นี้เปิดราคาไว้700บาทนี่ เปิดราคาไว้700บาท ต่อไปนะคะจะเป็นพระรอดอันนี้จะเป็นพระรอดกุมหาวันนะคะพี่องค์นี้อยู่ในเลี่ยมเก่านะคะพี่ อยู่ในเลี่ยมเก่าขมุกขมัวแบบนี้นะคะนี่เนื้อดินเก่าๆแห้งๆแบบนี้นะคะ สภาพเนื้อดินเก่าๆแห้งๆนี่คราบราดำชัดเจนนะคะพี่ อยู่ในเลี่ยมกรอบเหลืองๆขมุกขมัวแบบนี้นะคะพี่เนื้อดินเก่าแห้งแบบนี้เลยนะคะพี่พระรอดนะคะ พระรอดกุมหาวันนะคะพี่เนื้อดินเก่าๆแห้งๆแบบนี้ องค์นี้เปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่องค์นี้เปิดราคาไว้800บาท ต่อไปนะคะจะเป็นปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้วนะคะพี่สภาพ ผิวออกมันๆแบบนี้เลยนะพี่นะองค์นี้นะคะนี่ปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้วนะคะ สภาพผิวออกมันๆนะคะพี่ปิดตาหลังแบบ องค์นี้เปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่องค์นี้เปิดราคาไว้700บาท ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะอันนี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่า อยู่ในเลี่ยมนะคะพี่ด้านหลังนะคะนี่ด้านหลัง จะเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่านะคะพี่องค์นี้นะคะนี่ ด้านหลังนะคะพี่ด้านหลังจะลงทองเก่าๆหรือจะเป็นคราบอะไรไม่รู้นะพี่นะออกเหลืองๆนะพี่ นี่อยู่ในเลี่ยมเก่าแบบนี้นะคะองค์นี้เปิดราคาไว้800บาทเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะพี่องค์นี้นะคะนี่ เปิดราคาไว้800บาทนะคะต่อไปจะเป็นพระสมเด็จ อันนี้จะลงทองด้านขอบข้างนะคะพี่จะลงทองเก่าๆมานะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยอยู่ในเลี่ยมพลาสติกสวยๆแบบนี้นะคะนี่ เนื้อหาสาระชัดเจนนะคะพี่คราบกุคราบเก่า คราบดินนะคะติดอยู่นะพี่นะตามกาลเวลาพระเนาะ สมเด็จเก่านะคะพี่เอานี้จะเป็นคราบรัก คราบทองขอบๆนะคะพี่ติดอยู่นะคะ องค์นี้เปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่สมเด็จนะคะ ต่อไปนะคะอันนี้จะเป็นนางพญาพิมพ์เล็กนะคะเป็นพระนางพญาพิมพ์เล็กนะคะพี่อันนี้อยู่ในเลี่ยมสแตนเลสนะคะนี่ เป็นพระนางพญาพิมพ์เล็กนะคะนี่เนื้อออกสี มะขามเปียกนะคะพี่ น้ำตาลเข้มๆแบบนี้นะคะ อยู่ในเลี่ยมสแตนเลสนะคะพี่เนื้อดินเก่าๆแห้งๆแบบนี้นะคะองค์นี้เปิดราคาไว้นะคะ600บาทเอาไป600บาทพอนะพี่นะ พระนางพญาพิมพ์เล็กนะคะพี่เปิดราคาไว้600บาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นอันนี้จะเป็น พ่อปานนะคะพี่ทรงหนุมานนะคะ เป็นหลวงพ่อปานทรงหนุมานนะพี่ จะมีจุดๆสีขาวๆนะคะพี่ เป็นผงพุทธคุณหรืออะไรนี่แหละ เป็นพ่อปานทรงหนุมานนะคะองค์นี้เปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่ สภาพเนื้อดินเก่าแห้งเลยนะคะเปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่ FC ท่านใดดูแล้วชอบถูกใจนะคะโทรมาได้เลยนะคะพี่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นพระคงลำพูนเก่านะคะพี่องค์นี้ จะเป็นพระคงลำพูนเก่านะคะอยู่ในเลี่ยมเนี่ยอยู่ในเลี่ยมออกเหลืองๆนะพี่นะนี่ เป็นพระคงลำพูนเก่านะคะพี่จะมีคราบดินนะคะ คราบดินคราบราดำนะคะติดอยู่นะพี่นะนี่ จะเป็นพระคงลำพูนนะคะพี่เป็นพระคงลำพูน องค์นี้เปิดราคาไว้นะคะ800 บาทนะพี่พระคงลำพูนนะคะ เปิดราคาไว้800 บาทนะคะพี่ต่อไปนะคะจะเป็น พระผงสุพรรณนะคะพี่เป็นพระผงสุพรรณเก่า องค์นี้จะอยู่ในเลี่ยมนะคะสภาพเนื้อดินเก่าแห้งนะพี่คราบราดำนะคะ คราบราดำคราบกู่คราบเก่านะคะ ชัดเจนเลยนะพี่นี่องค์นี้นะคะนี่สภาพเนื้อสวยๆแบบนี้เลย สภาพเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นี่รอยนิ้วคราบเป็นรอยนิ้วมือนะคะนี่ มีคราบราดำติดอยู่ชัดเจนอยู่ในเลี่ยมสแตนเลสองค์นี้เอาไป700 บาทพอนะพี่นะพระผงสุพรรณนะคะ เปิดราคาไว้700 บาทนะพี่พระผงสุพรรณเก่า ต่อไปจะเป็นหลวงหล่อโบราณหลวงปู่ทวดหลังเตารีดนะคะพี่ เป็นหล่อโบราณหลวงปู่ทวดหลังเตารีดปี05นะคะ เนื้อจะออกทองแดงทองแดงนะพี่จะมีคราบดินติดอยู่นะคะพี่นี่ จะมีคราบดินคราบกุคราบเก่าติดอยู่นะคะนี่ชัดเจนเลยนะคะ เป็นหลังเตารีดปี05นะพี่นะ องค์นี้เปิดราคาไว้800 บาท เอาไป800 บาทนะพี่นะส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะหล่อโบราณหลังเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะพี่เปิดราคาไว้800 บาทนะคะ ต่อไปจะเป็นเต่านะพี่นะอันนี้จะเป็นเต่าหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่ เป็นเต่าหล่อโบราณนะคะพี่เป็นเต่าหล่อโบราณไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะพี่ไม่ทราบเกจิ เป็นเต่าหล่อโบราณเก่านะคะเป็นเต่าหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะพี่นะ องค์นี้เปิดราคาไว้700 บาทนะพี่นะเต่าหล่อโบราณนะคะเปิดราคาไว้700 บาท ต่อไปจะเป็นพระสมเด็จอันนี้จะเป็นพระสมเด็จเก่านะพี่นะ จะเป็นพระสมเด็จเก่านะคะองค์นี้นี่เนื้อหาสาระ มวลสารชัดเจนนะพี่ สมเด็จเก่านะคะองค์นี้นะคะเนื้อหาสาระมวลสารชัดเจนนะคะพี่ องค์นี้นะคะเปิดราคาไว้ เอาไว้700 บาทพอนะพี่นะองค์นี้นะคะเปิดราคาไว้700 บาทนะคะสมเด็จเก่า ต่อไปจะเป็นเหรียญเสมาของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะพี่นะ เป็นเหรียญสภาพสวยคมชัดนะคะนี่เป็นเหรียญเก่าๆสภาพสวยเลยนะพี่นะ เหรียญนี้นะคะนี่ใบหน้าใบตานะคะคมชัดนะพี่ เป็นเหรียญเสมานะคะหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ เป็นเหรียญเสมาของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม เหรียญนี้เปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่เปิดราคาไว้700บาท สภาพสวยๆแบบนี้นะพี่นะ องค์ต่อไปนะคะอันนี้จะเป็นปิดตาของหลวงพ่อแก้วนะคะเป็นเนื้อตะกั่วนะพี่ อันนี้จะเป็นเนื้อตะกั่วนะคะสภาพเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ เป็นพระปิดตาหลังปิดตาของหลวงพ่อแก้วเนื้อตะกั่วนะคะด้านหลังนะพี่นะ ด้านหลังจะมีรอยจานชัดเจนนะคะพี่ปิดตา หลวงพ่อแก้วเนื้อตะกั่วนะคะองค์นี้เปิดราคาไว้700บาท องค์นี้เปิดราคาไว้700บาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นพระหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่องค์นี้ จะเป็นพระหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะ นี่สภาพนะคะนี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะเป็นพระ หล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่ไม่ทราบเกจินะคะ องค์นี้เปิดราคาไว้นะคะพี่องค์นี้เปิดราคาไว้600บาท เป็นพระเก่านะคะพี่เป็นพระเก่าหล่อโบราณนะคะพี่ องค์นี้เปิดราคาไว้600บาทนะคะต่อไปจะเป็น อันนี้จะเป็นพระสมเด็จ สมเด็จปกโพนะคะพี่เป็นพระสมเด็จปกโพ เนื้อเก่งๆแบบนี้เลยนะคะพี่เนื้อเก่งๆแบบนี้เลยนะคะนี่เป็นสมเด็จปกโพนะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะพี่องค์นี้สภาพเนื้อเก่งๆแบบนี้เลย เนื้อเก่งๆแน่นๆแบบนี้เลยนะคะพี่องค์นี้เปิดราคาไว้ เอาไว้800บาทนะพี่นะส่งฟรีนะคะ800บาทนะคะพี่สมเด็จองค์นี้ ต่อไปนะคะจะเป็นพระของขวัญวัดปากน้ำนะคะพี่อันนี้ไม่ได้ลงแลกเกอร์มานะคะ องค์ออกขาวๆแบบนี้เลยนะคะพี่ เป็นพระของขวัญวัดปากน้ำนะคะไม่ได้ลงแลกเกอร์นะคะพี่ องค์นี้เปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่พระของขวัญ เปิดราคาไว้700บาทนะคะต่อไปจะเป็น อันนี้จะเป็นพระขุนแผนใบพุทรานะคะพี่เป็นพระขุนแผนใบพุทรา สภาพเนื้อดินมันๆเลยนะพี่นะองค์นี้นี่สภาพเนื้อดินมันๆแบบนี้เลย เป็นพระขุนแผนใบพุทรานะคะ สภาพเนื้อดินมันๆแบบนี้เลยนะคะ พี่องค์นี้ เนื้อดินมันๆเลยนะคะ องค์นี้เปิดราคาไว้ ขุนแผนใบพุทรานะคะ เนื้อดินมันๆแบบนี้เอาไป700บาทนะพี่ เปิดราคาไว้700บาทนะคะ ขุนแผนใบพุทราเนื้อดินเก่านะคะ เปิดราคาไว้700บาทนะคะ สนใจองค์ไหนนะพี่โทรมาได้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นเหรียญเหรียญเก่าโบราณนะคะ พี่เหรียญอาร์มหลวงพ่อโสธร ปี2460นะคะ พี่ปี2460เป็นเหรียญเก่าเหรียญอาร์มหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ เป็นเหรียญสภาพสวยคมชัดนะคะ เป็นเหรียญสภาพสวยคมชัดนะพี่เหรียญอาร์มหลวงพ่อโสธรนะคะ เหรียญนี้เปิดราคาไว้700บาทนะคะ พี่เหรียญอาร์มหลวงพ่อโสธร เปิดราคาไว้700บาทนะคะ ต่อไปจะเป็นพระเพชรลีกนะคะพี่ อันนี้จะเป็นพระเพชรลีกวัดใต้นะคะ เจ้าขุนทักษิณคณิตสอนนะคะพี่ เป็นพระเพชรลีกนะคะ เป็นพระเพชรลีก จะลงทองเก่าๆมานะคะ พี่นี่ด้านหลังจะมีรอยจานแบบนี้นะคะ เพชรลีกวัดใต้เจ้าขุนทักษิณคณิสรนะคะ องค์นี้นี่สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ เปิดราคาไว้900บาทนะคะ พี่องค์นี้สภาพสวยๆเลย ลงทองเก่าๆมาครึ่งๆแบบนี้นะคะ พี่เปิดราคาไว้900บาทนะคะ เพชรลีกนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญโบราณนะคะ พี่เป็นเหรียญโบราณเก่า ของหลวงพ่อรานะคะ พี่ ปี2468นะคะ พี่เหรียญเก่าโบราณหลวงพ่อลา เป็นเหรียญเก่าโบราณของหลวงพ่อลานะคะ เหรียญนี้เปิดราคาไว้700บาทนะคะ พี่เป็นเหรียญโบราณเก่า ของหลวงพ่อลานะคะ พี่เปิดราคาไว้700บาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นนี่เป็นพระ ปุ พระกุปุหนังนะคะ อยุธยานะคะ พี่สภาพเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่คราบดินนะคะ ติดอยู่แบบนี้นะคะ อยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณนะคะ พี่อยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณ เป็นพระปูปุหนังอยุธยานะคะพี่ อยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณเปิดหน้าแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะพี่ ด้านหลังปิดไว้นะคะ นี่จะขมุกขมัวนะคะพี่ จะเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ พี่สภาพเลี่ยมเก่าโบราณแบบนี้นะคะพระกุปุหนังอยุธยานะคะ พี่องค์นี้เปิดราคาไว้900 บาทนะคะ พี่ เอาไป900 บาทพอนะคะ พี่อยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณแบบนี้นะคะ สภาพเก่าๆแบบนี้เลย เนื้อดินเก่าเป็นคราบกุคราบดินติดอยู่ชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ พี่ เปิดราคาไว้900 บาทนะคะ สนใจองค์ไหนนะพี่ ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะ เพื่อความชัดเจนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ พี่เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ EP ต่อไปนะคะ